เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ ไม่รู้จะได้กลับไหมปีนี้
โอ๊ยถ้ากักตัวคงไม่ได้กลับหรอกนะ เออเออเออเดี๋ยวก็ไปอัดคลิปต่อไว้คุยกันนะแม่ เออรักษาสุขภาพนะ โอเคแม่ บ๊ายบาย
เมื่อกี้ออนทำอะไร ออนคุยโทรศัพท์ การคุยโทรศัพท์ ในภาษาเยอรมันเราใช้คำว่า telefonieren telefonieren ก็คือการคุยโทรศัพท์ คุยสาย คุยกับปลายทางอยู่ เราจะไม่ใช้ anrufen anrufen คือการโทร แต่ถ้าเราคุยอยู่กำลังคุยอยู่ คุยโทรศัพท์อยู่เราจะใช้ telefonieren ทีนี้การใช้งาน telefonieren การคุยสายคุยโทรศัพท์อยู่ ใช้ได้สองแบบ แบบแรกเช่นเราบอกว่าเราคุยโทรศัพท์อยู่เพื่อนถามว่า was machst du เธอทำอะไรอยู่ อ๋อ ฉันคุยสายอยู่ ich telefoniere gerade ก็ได้ gerade คือตอนนี้ ตอนนี้ฉันคุยสายอยู่ คุยโทรศัพท์อยู่ ich telefoniere gerade แต่ถ้าเราอยากจะบอกว่าปลายสายที่เราคุยอยู่เนี่ย เราคุยกับใคร เราจะต้องบวก preposition mit นะคะ เข้ามาในประโยค และ mit เนี่ยจะต้องผันในรูปของ dative ถ้าเราอยากจะบอกว่าเราคุยกับพ่อของเราอยู่นะคะ ทุกคนคิดว่าอันไหน Ich telefoniere mit my Vater oder meinen Vater oder meinem Vater และถ้าเราอยากจะบอกว่าเราคุยสายอยู่กับแม่ของเราอยู่กับแม่ของฉันอยู่ ฉันคุยกับแม่ของฉันอยู่ จะบอกว่า Ich telefoniere mit meiner Mutter หรือ mit meiner Mutter มี r อยู่ข้างหลัง และถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันคุยสายอยู่กับเธอกับแกอยู่เนี่ยตอนเนี้ยนะคะ เราจะบอกว่า ich telefoniere mit dich oder ich telefoniere mit dir คำตอบที่ถูกต้องถ้าเราอยากจะบอกว่าเราคุยสายอยู่กับพ่อของเราอยู่ ich telefoniere mit meinem Vater meinem Papa เพราะอะไร เพราะ der Vater ผันในรูปของ dative ก็ต้องเป็น dem นะคะ ก็เลยเป็น meinem นั่นเอง ส่วนแม่ die Mutter ผันในรูปของ dative เป็น der Mutter ich telefoniere mit meiner Mutter ฉันคุยสายอยู่กับแม่ของฉันอยู่ ถ้าบอกว่าคุยอยู่กับเธอล่ะ ก็ต้องเป็น ich telefoniere mit dir คือเป็นรูป dative คือคุยสายอยู่กับเธอนั่นเอง หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและใช้เป็นนะคะ